สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว AED Trainer นะครับของยี่ห้อ Mindray นะครับโอเค แกะกล่องนะครับ เขียนชัดเจนนะครับว่าเป็น AED Trainer นะครับโมเดล Benehart Trainer นะครับ AED 1 นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ เปิดกล่องนะครับ ว้าว แดงเลย โอเค หยิบออกมานะครับ โอเค เปิดกระเป๋านะครับ แพ็คมาในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เปิดซิปนะครับ โอเคนะครับ ดูครับ มีรีโมทนะครับ มีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ 2 4 6 8 8 ก้อน แล้วก็แบตเตอรี่เล็กน่าจะเป็นแบตเตอรี่รีโมทนะครับ 2 ก้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ กันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น connector นะครับสำหรับผู้ใหญ่และสำหรับเด็กนะครับ หมดยาง pad นะครับ pad trainer นะครับสำหรับเด็กนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ adult นะครับ2อันนะครับอันนี้หมดแล้วนะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง โอเค ประกอบชิ้นเล็กก่อนนะครับ คู่มือนะครับ ที่หลังประกอบชิ้นเล็กก่อนนี่คือรีโมทนะครับรีโมทด้านหลังของรีโมทนะครับ โอเค มีช่องใส่แบตเตอรี่เล็กนะครับ ทำการใส่แบตเตอรี่นะครับ โอเค ใส่แบตเตอรี่ โอเครีโมทพร้อมใช้นะครับรีโมทมีอะไรบ้างนะครับในรีโมทนะครับ มี scenario นะครับ1 2 3 4 5 6 มี6 scenario นะครับ scenario ที่ 1 ก็คือช็อค1ครั้งที่เหลือก็คือไม่ช็อคเลยนะครับ scenario ที่ 2 ก็คือช็อค2ครั้งแรกนะครับที่เหลือก็คือไม่ช็อคเลยนะครับ scenario ที่ 3 ก็คือช็อค3ครั้งแรกที่เหลือคือไม่ช็อคเลย scenario ที่4นะครับก็คือช็อคเว้นกับไม่ช็อคช็อคเว้นกับไม่ช็อคนะครับสลับกันไป scenario ที่ 5 ก็คือช็อคทุกครั้งนะครับเวียนไปกี่ครั้งก็จะช็อคทุกครั้งนะครับ scenario ที่ 6 ก็คือ ไม่มีครั้งไหนช็อคเลย นะครับนั่นคือ scenario การใช้งานนะครับปุ่มต่อไปก็คือปุ่มเล่นนะครับปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม pause นะครับปุ่มต่อไปก็คือปุ่มกดเพื่อให้รับรู้ว่าเครื่องเราติด pad ดีแล้วเครื่องจะทำการวิเคราะห์ต่อนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่คือรูปแบตเตอรี่ low battery นะครับปุ่มด้านนี้ก็คือ motion นะครับจำลอง motion ถ้าหากว่าคนไข้มีการขยับนะครับหรือคนไข้ถูกขยับจนเกิดแรงสั่นนะครับเครื่องจะไม่ทำการวิเคราะห์ว่ามัน detect เจอนะครับตัวเครื่องจริงนะครับมัน detect เจอการขยับการเคลื่อนไหวของร่างกายเครื่องจะทำการไม่วิเคราะห์แล้วก็จะแจ้งเตือนว่ามีการเคลื่อนไหวหรือการถูกขยับถูกเขย่านะครับ อันนี้คือปุ่มนี้ก็คือแจ้งเครื่อง นะครับ กดไปแจ้งเครื่องว่านักเรียนติด pad ไม่ดีนะครับ ติด pad ไม่ดีตัวนี้นะครับ เครื่องหมายฟ้าผ่าแล้วก็มีขีดกากบาททับก็คือแจ้งเครื่องบอกว่า scenario ต่อไปนี้ขอเป็นพิเศษนะก็คือขอไม่ช็อกนะครับ อันต่อไปก็คือแบตหมดนะครับ แบตหมดหรือแบตพร่องนะครับ ต่างกันนะครับ อันนี้แบตอ่อน low bat นะครับ อันนี้แบตพร่องนะ deplete นะครับ อันนี้แจ้งสถานะเครื่องไม่พร้อมใช้งานนะครับ ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียง แต่เป็นถ้าเป็นตัวจริงนะครับ ตัวจริงเขาจะมีตัว detect นะครับ เสียงถ้ามันเสียงดังมากนะครับ เขาจะเสียงดังมากขึ้นนะครับ แข่งกับเสียงที่มันดังอยู่นะครับอ่ะตัวเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของ pad นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบ pad กันนะครับ ตัว pad นะครับให้มา2อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์หนึ่งใช้กับเด็กอะแดปเตอร์หนึ่งใช้สำหรับผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการ <coughs> แปะภาษาให้มันเรียบร้อยอันจริงๆแล้วอันไหนก็ได้นะครับ แยกสีมาให้นักเรียนเห็นเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ทำการแกะ pad นะครับ แกะ pad แล้วก็เสียบเข้ากับที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ จะขออนุญาตไม่แกะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นของใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเสียของ จะใช้ อะแดปเตอร์จำลองนะครับ เสียบให้ดูนะครับ เสียบให้ดู แล้วก็เอาอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แกร็บนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้ามี pad นะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ นักเรียนแล้วก็ม้วน pad นะครับม้วนสายพร้อม pad นะครับ เสียบเข้าช่องด้านหลังนะครับ เสียบเก็บไว้ โอเค อย่างนี้ก็คือความใช้งานต่อไปการใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีมาให้ทั้งหมด 2 4 6 8 ก้อนนะครับ วิธีการกดนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่จะมีปุ่มอยู่ด้านนี้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็สไลด์ไปด้านนี้นะครับ สไลด์ไปนะครับ ฝาที่อยู่ด้านหลังก็จะหลุดออกมานะครับ ก็จะเจอช่องใส่ แบตเตอรี่นะครับ ก็ทำการแพ็คแบตเตอรี่เข้าไป โอเค แพ็คแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดนะครับ วางลงไปแล้วก็สไลด์ ด้านตรงข้าม นะครับ เรียบร้อยนะครับโอเค เปิดใช้งานเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดสีเขียว indicator สีเขียวพร้อมใช้งานขึ้นมานะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาไปเหมือน
โมเกะโต
AED นะครับ แนะนำทีละขั้นตอนไปนะครับ
กำลังวิเคราะห์ห้ามแตะตัว
ผมกดปุ่ม pause นะครับที่รีโมทนะครับ เพื่อให้เขาหยุดนะครับ ผมจะทำการอธิบายนะครับ สติกเกอร์ด้านตรงนี้ยังไม่แกะออกมองไม่เห็นนะอนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ โอเคแกะออกแล้วนะครับ มองเห็นนะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ยี่ห้อ Mindray นะครับ ปุ่มเปิด indicator นะครับ ตัวรับแสงนะครับ เขียนชัดเจนว่าเป็น Heart Trainer นะครับ not for clinical use นะครับ ครั้งแรก นะครับ ที่เปิดเครื่องขึ้นมาเป็น scenario ที่1นะครับ เรากำหนดไว้นะครับ ทุกเครื่องจะเป็น scenario ที่ 1 ทั้งหมดมันจะมีอยู่ 6 scenario นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยรีโมทนะครับ หรือเปลี่ยนได้ที่ config ของตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือช็อคครั้งที่ 0 นะครับเมื่อช็อคผ่านไปกี่ครั้งก็จะนับเขาให้นะครับว่า 1 2 3 4 5 ในการช็อคแล้ว เวลาที่ใช้ในการทำ CPR ครั้งนี้หมดไปแล้วกี่นาทีกี่วินาทีนะครับ โหมดที่ใช้ณขณะนี้เป็นโหมดเด็กหรือโหมดผู้ใหญ่นะครับ ระดับเสียงเป็นระดับเสียงเลเวล1 2 หรือ 3 สูงสุดนะครับ นี่คือ indicator แบตเตอรี่จริง ๆ ที่มีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความนะครับ ข้อความ อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะครับ จะแนะนำทุกๆขั้นตอนนะครับทางด้านล่างซ้ายมือนะเป็น soft key มีอยู่ 3 อันนะครับ 3 ปุ่ม 1 2 3 นะครับ soft key นี่คำสั่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าจอนะครับ ตอนนี้นะครับปุ่มนี้ใช้กดเลือกระหว่างเด็กและผู้ใหญ่เครื่องจริงก็เหมือนกันนะครับ ปุ่มนี้กดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่มีเมนูขึ้นมานะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ภาษาที่ใช้คือธงชาติใหญ่คือธงชาติสีธงไทยนะครับ ก็ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ กดไปอีกทีนึงนะครับตอนนี้ผม pause มันอยู่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนธงชาติไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเลือกภาษาได้หลายภาษาพอสมควรนะครับ ปุ่มด้านล่างก็คือปุ่มช็อคนะครับ ปุ่มช็อค ปุ่มรับเสียงเครื่องจริงจะสามารถบันทึกเสียงสภาพแวดล้อมได้นะครับ เซ็นเซอร์เสียง เซ็นเซอร์แสงนะครับ ปรับเสียงแข่งกับคนที่อยู่รอบข้างนะครับ ปรับแสงแข่งกับแสงสภาพรอบข้างได้นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ มีปุ่มเสียบ USB มีปุ่มเสียงนะครับโอเค มีอยู่เท่านี้นะครับ น้ำหนักของเครื่องลืมแจ้งไปหนักเท่าเครื่องจริงนะครับ หนักเท่าเครื่องจริง โอเค เราจะ run ต่อไปนะครับ ก็กดปุ่ม pause หรือปุ่ม play นะครับ
แนะนำให้ทำการช็อก
แนะนำให้ทำการช็อกนะครับ
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยไฟก็จะกระพริบนะครับ ในรูปก็จะบอก แล้วก็กดปุ่มช็อกครับ ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยกดปุ่มช็อก
ผู้ป่วยได้รับการช็อก
ผู้ป่วยได้รับการช็อกนะครับ เครื่องก็จะนับเขาครั้งที่ 1 เวลาผ่านไป
เริ่มทำการกดหน้าอก
แนะนำการกดหน้าอกนะครับสำหรับโหมดผู้ใหญ่
กรุณากดหน้าอกตามเสียงสัญญาณ
สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นสำหรับโหมดเด็ก สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นโหมดผู้ใหญ่นะครับ กดเข้าไปเปลี่ยนนะครับเขาจะแนะนำเป็นโหมดผู้ใหญ่นะครับ
โหมดผู้ใหญ่
ฟังไม่ทันกด information นะครับเขาก็จะทำการแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
เริ่มทำการกดหน้าอก ประสานนิ้วมือ
นะครับ
วางสันมือไว้บนหน้าอกผู้ป่วย
ฟังไม่ทันถ้ากด information นะครับ
เริ่มทำการกดหน้าอก ประสานนิ้วมือ วางสันมือไว้บนหน้าอกผู้ป่วย เหยียดแขนให้ตรง
นะฮะปุ่มนี้นะครับ
เริ่มทำการกดหน้าอก
เป็นปุ่มเปลี่ยนนะครับ เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดในการ CPR เป็น 15:2
กรุณากดหน้าอกตามเสียงสัญญาณ เริ่มทำการกดหน้าอก
2เป็น hand only เป็น 30 ต่อ
เริ่มทำการกดหน้าอก
2นะครับ เราอยากได้โหมดไหนเราก็กดปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยน
กรุณากดหน้าอกตามเสียงสัญญาณ
นะครับ ก็จะมีเสียง metronome นำปับปับปักแปกแปกแปกเราก็ทำการ CPR ตามเสียง metronome นะครับ สำหรับการใช้งานของ AED trainer นะครับของยี่ห้อ Mindray Benehart Trainer นะครับ
ช่วยหายใจสองครั้ง ช่วยหายใจ
ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ Information ทั้งหมดเนี่ยก็จะแนะนำอยู่ด้านนี้นะครับต่อไปปิดเครื่องนะครับพอปิดเครื่องปุ๊บเขาจะโชว์สถานะนะฮะ
ช่วยหายใจ
setting ของเขาไว้นะครับ เราจะปิดเราก็กดปุ่มปิดตรงนี้นะครับ หรือว่าเราอยากจะเข้าไป setting default ของเขานะครับ เข้าไป setting เราก็กดเครื่องหมาย setting นะครับ เราก็จะสามารถใช้ลูกศรเลื่อน นะครับข้อความ ใช้ลูกศรขึ้นลงเลือกเพื่อที่จะปรับนะฮะสมมตินะครับเลเวลของเสียงนะครับ ตอนนี้อยู่ high สมมติมันดังมากเกินไปเราก็กดลงนะเป็น medium เป็น low นะครับ แล้วก็วนปิดเสียงเลยไม่ต้องแนะนำอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปรับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เป็น high นะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะเพื่อที่ขยับลงมานะครับ scenario นะครับ1คือช็อค1ครั้งที่เหลือคือไม่ช็อคเลย2คือช็อค2ครั้งแรกที่เหลือคือไม่ช็อคเลย3คือช็อค3ครั้งแรกที่เหลือคือไม่ช็อคเลย4คือช็อคเว้นสลับกับไม่ช็อคนะครับช็อคสลับกับไม่ช็อค5คือช็อคทั้งหมดทุกครั้งที่กดก็คือแนะนำให้ทำการช็อคหมดเลยนะครับก็คือต่อไปคือ6ก็คือทุกครั้งนะครับที่เครื่องวิเคราะห์เครื่องก็จะบอกว่าไม่แนะนำให้ทำการช็อคนะครับ non shockable rhythm นะครับโอเค เลื่อนต่อไปสมมุตินะครับผมขออนุญาตกลับมาเดิมนะเผื่อมีคนมาใช้ต่อนะครับเป็น scenario ที่1นะครับโอเคขออนุญาตเปลี่ยนใหม่เป็น scenario ที่ 5 ก็คือช็อคทุกครั้งเลยนะครับ ก็จะเลื่อนลงมาล่างนะครับ CPR pattern ก็คือ 30 ต่อ 2 นะครับ จะเลือกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ 15 ต่อ 2 หรือ hand only ก็ได้นะครับ ขออนุญาตกลับมาเป็น default คือ 30 ต่อ 2 ความจริง default กดเลือกได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็ต่อไปนะครับเลือกเข้ามาที่ พลังงานที่ใช้นะครับ พลังงานที่ใช้ในการช็อคนะครับเลเวลของ kid level ของ adult นะครับ ก็คือ first shock 50 second shock 7เอ้ย70 third shock 100 นะครับเอาตามนี้ไปก่อนนะครับ เปลี่ยนมา โอเคเลื่อนลงมาที่เลเวลของ adult นะครับ 200 300 360 จูลนะครับ เป็น biphasic นะครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาต่อเป็นภาษานะครับ แรกเริ่มใช้ภาษาไทยนะครับ หรือเราอยากจะเปลี่ยนภาษาอื่นก็ได้ ก็เปลี่ยนไปตามธงชาตินะครับ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ มีเยอะพอสมควรนะครับขออนุญาตกลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนต่อไปเป็น default ก็จะกลับมาเป็นที่ default เหมือนเดิมนะครับ โอเค เมื่อเราจะออกก็กดปุ่มปิด 1 ครั้งนะครับ มาที่หน้าจอนี้เราก็กดปิดเครื่องก็จะปิดไปนะครับสำหรับ Benehart D Series นะครับ Trainer ก็มีอยู่เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ